สวัสดีครับร้านราชาแบคโฮครับวันนี้เข้าใหม่1รายการครับ 4.5 ตันครับคูโบต้า U45 ครับคันนี้ใหญ่มากนะครับเนี่ยครับผมสูงประมาณ 180 นะครับยกประมาณ 2 เมตรนี่ยังไม่ถึงเลยครับบูมอาร์มยาวมากครับคันนี้ได้ขนาดประมาณ 5 ตันเลยครับบูมอาร์มสวยครับ ใบมีดสวยนะครับช่วงล่างสวยสีเดิมนะครับยังไม่ได้พ่นนะครับเดี๋ยวพ่นให้นะครับคันนี้เป็นแท็กยางนะครับเดี๋ยวใส่แท็กเหล็กได้นะครับคันนี้อยู่ที่ 319,000 บาทนะครับเก็บงานให้สวยแบบนี้เลยนะครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับท้ายสั้นตูดสั้นนะครับเดี๋ยวดูเครื่องครับ เครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์บล็อกยอดนิยมนะครับเป็นคูโบต้า4สูบนะครับรหัส V2203 นะครับเป็นเครื่องยนต์คูโบต้า4สูบนะครับ ผมให้ดูนะครับนะครับเครื่องยนต์คูโบต้าสวยนะครับปั๊มแห้งสวยครับ เป็นปั๊มนิ้วนะครับนี่เป็นปั๊มนิ้วนะครับเป็นปั๊มนิ้วแล้วนะครับ เครื่องยนต์เดินนิ่งแห้งสวยครับ ไม่ไอไม่ควันนะครับนี่ ช่วงล่างสวยนะครับสีเดิมนะครับ สีเดิมยังอยู่นะครับเดี๋ยวผมขับรีวิวให้ดูครับ300,000นะครับ19,000 บาทนะครับได้รถขนาดนี้เลยครับ ที่สำคัญครับบุ้งกีใหม่นะครับนี่ครับบุ้งกีใหม่ผมเปลี่ยนบุ้งกีให้ใหม่เลยนะครับไม่เคยใช้นะครับ ฟันไม่เคยใช้นะครับบุ้งกีใหม่นะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับไม่มีรอยขุดเลยนะครับ เปลี่ยนบุ้งกีให้ใหม่เลยนะครับ319,000 บาทครับเดี๋ยวขับให้ดูครับ นี่ครับ ใหญ่มากครับคันจริงนะครับใหญ่มากครับใหญ่เลยนะครับโอเคครับคันนี้มี safety นะครับต้องเอา safety ลงก่อนนะครับนะครับรถจะถึงขยับนะครับ ลองดูแรงใบมีดนะครับ นะครับใบมีดยกตัวแรงครับ นี่ นะครับ ยกได้สูงครับยกได้สูงมากครับคันนี้นี่ นะครับยกได้สูงมากครับเรื่องความสูงไม่ต้องกลัวเลยครับ เอาลงนิ่มๆเลยนะครับ สลักแน่นครับนะครับ นิ่มๆเลยครับ ไม่ได้ยินเสียงสลักเลยครับ สลักแน่นนะครับเดี๋ยวลองเร่งเครื่องนะครับ ดูความเร็วหน่อยครับว่าไปได้ขนาดไหนนะครับ นี่ รถคูโบต้านะครับเป็นรถที่มีความไวอยู่แล้วนะครับเนี่ย ไปตักขึ้น6ล้อ10ล้อนะครับ สบายครับเนี่ย นะครับไวมากครับ นะครับ นะครับ สวิงไวครับ นะครับสวิงไว นะครับ นะครับ ไวมากครับขับเพลินเลยครับ control นิ่มมากครับ 319,000 บาทครับคุ้มมากครับราคานี้ นะครับได้รถขนาด5ตันเลยนะครับ4สูบนะครับไม่เคยใช้งานในไทยครับคูโบต้าครับ นะครับเถ้าแก่คนไหนนะครับอยากไปหา แมคโครให้ลูกน้องใช้นะครับหรือจะไปใช้เองก็ดีนะครับเพราะคันค่อนข้างใหญ่ครับเนี่ย ไปขุดร่องขุดสวนขุดร่องน้ำขุดสระสบายครับ นะครับ ลึก 7-8 เมตรนี่สบายเลยครับคันนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวลองมาดูตัวเดินนะครับ นะครับ ได้เป็นแท็กยางนะครับหรือถ้าใครอยากได้แท็กเหล็กนะครับผมเปลี่ยนนะครับให้ฟรีนะครับไม่คิดตังค์นะครับ นี่ครับ ครับเดินแรงครับ หายห่วงครับ ที่สำคัญมีเต่ากระต่ายด้วยนะครับคันนี้นะครับเดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับนะครับ นะครับเต่ากระต่ายนะครับ นะครับเต่ากระต่ายใช้ได้ปกตินะครับ นะครับ เรื่องแรงหายห่วงครับ สลักนิ่มครับขับง่ายครับเนี่ย นะครับ นะครับเต่ากระต่ายใช้ได้ตัวเดินเดินนิ่มเดินแรงครับ นี่ครับ คุ้มมากครับ 319,000 บาทครับบูมอาร์มใหญ่ยาวนะครับ ไซส์ดีครับ ลมเย็นนะครับ นี่เกจความร้อนใช้ได้นะครับเกจชั่วโมงนะครับใช้ได้เกจรอบใช้ได้นะครับฝากไว้ด้วยครับ 319,000 บาทครับผมครับ